ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะวิธีการใช้ Principled BSDF นะครับผม ก็จะมี trick มาบอกเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับสำหรับจะทำ บี เอส อ่า Principled BSDF เนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มันจะเป็นอ่า material ที่ค่อนข้าง multi function นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะสร้าง plane แล้วก็ box จากการ bevel นะครับ แล้วก็ ยู วี sphere นะครับ แล้วก็ subdivision ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นโหมด Cycle แล้วกันนะครับ เลือกเป็น จี พี ยู นะครับ เป็นใช้การ์ดจอนะครับ ผมจะตั้งปิด noise threshold นะครับ แล้วก็ sample ตั้งไว้ที่ สองร้อย นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการประมวลผล เดี๋ยวเปิด Screen Key Cache ก่อนครับ โอเค ก่อนอื่นผมจะใส่ เอช ดี อาร์ ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราเข้ามาที่ Shader Editor นะครับ แล้วเลือกเป็น World ตัว World เนี่ยมันจะมีสองตรงนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ ที่เราจะใช้ประจำก็จะมี Object กับ World นะครับ ซึ่ง Node Object เนี่ยก็คือ Node ของตัวชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็ส่วน World เนี่ยก็จะเป็นตัวให้แหล่งกำเนิดแสงตัว Environment นะครับ ผมก็จะเพิ่มโหนดที่มีชื่อว่า Environment ขึ้นมานะครับ ตัวนี้แล้วก็ลากเข้าไปที่ Color นะครับ มันจะขึ้นสีชมพูไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรูปนะครับ จากนั้นให้ Open เข้าไปที่ เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ เอช ดี อาร์ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใครไม่มีนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่อ่ามันจะมีเว็บนะครับ ให้โหลด ก็เข้าไปโหลดกันได้นะครับ โอเค แล้วก็ พอเลือกปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น texture coordinate นะครับ ในการบังคับ กรณีถ้าเราไม่ได้หมุนนะครับ เราก็ใช้แค่นี้พอ แต่ว่า กรณีที่เราจะหมุนหาเงานะครับ ให้เราใช้เป็น generate แล้วก็ใช้ mapping นะครับ ในการกำหนดทิศทาง โดยเราจะใช้แกน Z นะครับ ในการหมุนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวไฟนี้ออกไปก่อน โอเค จะสังเกตว่าตัวเงาวัตถุเนี่ยมันจะหมุน ตาม เอช ดี อาร์ ที่เราหมุนนะครับ ตัวนี้ผมเอามาเบลอนะครับ เพราะว่า ป้องกัน ผมทำส่งสต็อกแล้วทีเนี้ยถ้าภาพเราชัดนะครับ แล้วมันมีการสะท้อนลงไปบนวัตถุเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะโดน เว็บสต็อกนะครับ ในการถามหารูปได้นะครับ อันนี้ผมก็เลี่ยงแต่แต่เว็บ ที่ให้โหลด เอช ดี อาร์ ตัวนี้เป็นเว็บเป็นของฟรีนะครับ สามารถเอาไปใช้ใน commercial ได้นะครับ แต่ผมเอามาเบลอเพราะว่าป้องกันการถามจากตัวเว็บสต็อกนะครับว่า ถามหา property จากรูปที่มันสะท้อนลงวัตถุนะครับ ผมก็เลยเบลอเอานะครับ เพื่อเลี่ยงการถามหา รูป ที่เป็น property release นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใส่ เอช ดี อาร์ เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ย strength เนี่ยมันจะเป็นความสว่างของ เอช ดี อาร์ นะครับ ตั้งไว้ที่หนึ่ง โอเค แล้วก็กลับไปที่ตัว Object ของเรานะครับ โอเค ตัว Principled BSDF เนี่ยมันจะเป็น Multi Function นะครับ ซึ่ง สิ่งแรกที่มันทำได้เลยนะครับ ที่ใช้บ่อยๆ ก็คือตัว Metallic อ่า Metallic แล้วก็ส่วน Specular เนี่ยคือความมันวาวนะครับ Roughness คือความด้านนะครับ อ่า นี่ โอเค ถ้า roughness น้อยนะครับ ตัววัตถุของเราเนี่ยมันก็จะมีความ metallic สูงนะครับ อ่า ตัว metallic กับ specular เนี่ยมันเงาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า metallic เนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ specular เนี่ยจะมีความ plastic นะครับ ความมันวาวในเชิงแบบ หินอ่อน plastic แบบนี้นะครับ ส่วน metallic เนี่ยจะเป็นโลหะจ๋าๆเลยนะครับ อ่า แบบนี้ ซึ่งถ้าเราแล้วก็ตัว roughness เนี่ยมันจะเป็นทำให้มัน มัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น specular tint นะครับ ผมจะสอนแค่คร่าวๆนะครับ เอาหลักๆที่ได้ใช้บ่อยๆ ก็พอนะครับ โอเค นี้ metallic อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับ ก็จะมี สาม ตัวนะครับ จะมี metallic specular แล้วก็ roughness สาม ตัวนี้นะครับ โอเค อ่า metallic ใช้แบบไหนก็ใช้ประมาณนี้นะครับ specular นี่ไม่เป็นไรไม่ต้องยุ่งก็ได้ครับ ถ้าเราเปิด metallic นะครับ แล้วก็ปรับ roughness มันจะทำงานคู่กันนะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ base color เนี่ยก็จะเป็นสีของ ของตัววัตถุของเรานะครับ อ่า ก็จะมีความเป็นโลหะแบบนี้ โอเค ต่อไปกรณีที่จะเป็นวัตถุ plastic นะครับ เราจะปิด metallic เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ specular อ่า specular กับ roughness เนี่ย มันจะทำงานคู่กันนะครับ สมมติว่าถ้าผม อ่า เดี๋ยวเอาสีที่มันชัดๆนะครับ อ่า โอเค คือ specular เนี่ย มันจะเป็นความมันวาวนะครับ ต่อให้เราเปิด metallic สูงนะครับ ความมันวาวมันก็จะยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลด specular ให้ดู อันนี้คือ specular ศูนย์นะครับ คือไม่มีความมันวาวเลย แต่มีความด้าน อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสองตัวเนี่ย มันจะทำงานคู่กันนะครับ ผมเปิด roughness ไว้ประมาณหนึ่งในสามนะครับ ศูนย์จุดสาม ถามว่า specular สามารถเปิดเท่าไหร่ดีนะครับ specular สามารถเปิดสุดได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะยังด้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวัตถุเนี่ยจะมีแสงความแสงขาวนะครับ หรือว่าแสงของไฟที่เราจัดเนี่ยเข้ามาสะท้อนเยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือ specular นะครับ กรณีที่เรามีวัตถุแล้วไม่อยากให้วัตถุมันสะท้อนแสงเยอะเกินนะครับ ไม่อยากให้มันวาว ให้มันมีความมันวาวเยอะแบบนี้ เราก็ลด specular ลงครับ มันจะทำให้สีของตัววัตถุเนี่ยเด่นชัดขึ้น อ่า แบบนี้ นี้แล้วแต่กรณีที่เอาไปใช้นะครับ ซึ่งสองตัวเนี่ยจะทำงานคู่กันนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือ transmission นะครับ ตัวนี้ transmission คือความโปร่งแสงครับ เช่นเป็นแก้วนะครับ วัตถุที่เป็นแก้วนะครับ ซึ่งมันจะทำงานควบคู่กับทั้งสองตัวนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด specular จะสังเกตว่าตัว specular เนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลนะครับ ก็จะใช้ roughness นะครับ roughness เนี่ยมันจะทำงานควบคู่กับทุกทุกตัวนะครับ จะเป็นเพิ่มความด้านให้กับให้กับตัวผิววัตถุนะครับ transmission เนี่ยมันถ้าเราเปิดสุดเนี่ยก็คือมันจะโปร่งแสงนะครับ แต่ว่าข้อแม้ของ transmission ก็คือตัว base color ของเราเนี่ยจะต้องอยู่จุดบนสุดนะครับ อ่า ค่าตัว V นะครับ จะต้องอยู่บนสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า value ตัวนี้นะครับ มันจะต้องขึ้นบนสุดมันถึงจะทำให้วัตถุของเราเนี่ยโปร่งแสงนะครับ มันจะโปร่งแสงที่สุดก็ต่อเมื่อมันตรงเนี้ยสูงสุดนะครับ อ่าเดี๋ยวลองปิด roughness เลยนะครับ ซึ่งตัว transmission เนี่ยมันจะทำงานคู่กับ ตัวนี้นะครับอ่ามันจะมี ไอ โอ อาร์ นะครับ คือดัชนีการหักเหของแสงนะครับ ในวัตถุชิ้นนั้นๆนะครับ โดยที่ ไอ โอ อาร์ ยิ่งน้อยนะครับ มันจะทำให้วัตถุของเราเนี่ยยิ่งโปร่งแสงนะครับ มันจะโปร่งใสมากเลยนะครับเนี่ยสังเกตมันจะเห็นวัตถุข้างหลังเลยนะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อ่านี่ก็คือใสเลยนะครับ ถ้าต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติตัว Blender จะตั้งมาให้ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ตัว ไอ โอ อาร์ นะครับ ซึ่งถ้าวัตถุของเราเนี่ยต้องการให้ มันมีความคมชัดนะครับ ของตัวขอบเนี่ย เราก็สามารถเพิ่ม ไอ โอ อาร์ ขึ้นได้นะครับ มันจะเพิ่มดัชนีการหักเหของแสงนะมันจะทำให้วัตถุของเราเนี่ยมันหนาแน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาพื้นสีดำนะครับ การทำพื้นมันวาวนะครับ ก็คือผมลด roughness ลงนะครับ แล้วก็ ตั้งเป็นสีดำ อ่านี่ก็ principled เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่า specular เนี่ยถ้าผมปิดเลยเนี่ย หรือว่าเปิดแค่นิดเดียว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พื้นนะครับ มันจะค่อนข้างมืดนะครับ เพราะว่าแสงตกกระทบมันจะน้อยนะครับ เพราะว่าเราใช้ specular เนี่ยน้อยนะครับ แต่ถ้าเราลากเต็มเลยนะครับ ตัวพื้นดำเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเทานะครับ เพราะว่าแสงมันจะตกกระทบเยอะนะครับ นี่ก็เป็น roughness อ่าโอเคก็ อ่ามาต่อกันที่ตัว transmission ตัวนี้นะครับ ไอ โอ อาร์ นะครับ ยิ่งเยอะมันจะทำให้วัตถุของเราเนี่ยมันยิ่ง มีการหักเหที่สูงขึ้น หรือว่าหนาแน่นขึ้นนะครับ มันจะเห็นชัดกับวัตถุที่เป็นจิวเวลรี่นะครับ หรือว่าเป็นเพชรนะครับ ซึ่งพวกเพชรเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองจุดสี่สอง นะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงกว่าแก้วทั่วไปนะครับ แก้วทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อัลฟา อัลฟาก็คือความโปร่งแสงนะครับ หรือว่า ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันก็คือตัว transparent นะครับ เนี่ย เราจะใช้กรณีที่วัตถุนะครับ เป็นบับเบิ้ลหรือว่าเป็น เป็นฟองอากาศฟอง ฟองลูกโป่งนะครับ ที่ใช้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่เป่านะครับ หรือว่าเป็น อ่า ฟองสบู่นะครับ ที่มันเป็นสีรุ้งนะครับ ก็สามารถใช้ตัว Alpha นะครับ เป็นตัวทำได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาสอนทำฟองสบู่แล้วกันนะครับ ที่มันเป็นสีรุ้งนะครับ อ่า Alpha Alpha สามารถทำงานควบคู่กับทุกตัวนะครับ อ่า โอเค นี่ก็จะเป็น metallic อ่า roughness สูงก็จะเป็นมันวาวค่อนข้างด้านนะครับ แต่ว่ามันยังมีความมันวาวอยู่ มันจะอยู่ในพวกที่เป็นไข่มุกนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น roughness ต่ำๆ เพิ่ม specular มันก็จะเป็น plastic นะครับ หรือว่าหินอ่อนได้นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายที่มันจะทำได้นะครับ ซึ่งก็คือ emission นะครับ emission ก็คือเป็น เป็นไฟนะครับ ถ้าผมปกติ emission เนี่ย มันจะปิดเป็นสีดำนะครับ ให้เราเปิดขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีแสงออกมา แล้วก็ความเข้มแสงหรือว่า emission strength เนี่ย สามารถเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ ค่าเดิมตั้งไว้ที่หนึ่ง อ่า สอง สาม แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้ได้ มันจะแมทช์กันนะครับ สีก็ให้เปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ วิธีการใช้ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนสีสองอันนะครับ หรือว่าจะลากแบบนี้ก็ได้นะครับ ลากมาใส่ปุ๊บ อ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใช้เป็น อาร์ จี บี อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับ แล้วก็โยงเข้า base color แล้วก็ emission ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนทีเดียว อ่า ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น emission นะครับ จะปิด emission นะครับ ก็ถ้าเราใช้ strength ศูนย์เนี่ย ก็ได้นะครับ หรือว่าจะลดตรงนี้เป็นศูนย์ เป็นสีดำก็ได้นะครับ โอเค นี้ก็จะกลับมาเป็นวัตถุเหมือนเดิมโอเค เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนะครับ หลักๆของ principle เนี่ย มันก็จะมี จะมี เอ่อ metallic ซึ่งก็คือเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ specular กับ roughness เนี่ย ก็จะเป็นวัตถุที่เป็น plastic นะครับ แล้วก็ส่วน transmission เนี่ย ก็คือโปร่งแสงนะครับ เป็นพวกแก้วนะครับ โดยที่ base color ของเราเนี่ยจะต้องอยู่บนสุดนะครับ มันจะทำให้โปร่งแสงที่สุด ถ้าเราลากลงมาเนี่ยมันจะค่อนข้างทึบนะครับ ใช้ร่วมกับสีอ่อนๆก็ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ emission นะครับ ก็เป็นไฟก็ปิด transmission ด้วยนะครับ ถ้าจะเปิด emission แล้วก็เพิ่ม strength ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นแสงไฟนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการทำการใช้ Principled BSDF คร่าวๆนะครับผม ซึ่งก็เป็น material ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเป็น multi function นะครับ ในการทำ material ต่างๆนะครับ ชนิดต่างๆ ค่อนข้างจำเป็นนะครับตัวนี้ โอเคสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกฝนกันดูได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะเพิ่ม texture ต่างๆ เข้าไปในตัว specular roughness หรือว่า metallic เนี่ย ก็จะมีคลิปผมสอนไว้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิป พี บี อาร์ นะครับ การทำ material โดยการใช้ texture นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเป็นการ์ดให้ข้างบนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ในการใช้ Principled BSDF นะครับ ก็เอามาฝากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วใช้ mat ไม่เป็นนะครับ ผมก็เอามาสอนให้แล้วนะครับสำหรับการใช้ Material Principled BSDF ตัวนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจำเป็นนะครับ มันจะเป็นพื้นฐานของการใช้ Material เลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าผมว่างนะครับ ช่วงนี้ก็มีงานยุ่งนิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะไม่ทิ้งช่องนะครับ ผมจะพยายามลงให้เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นมือใหม่แล้วก็เป็นทริคเทคนิคต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็เอามาลงไว้ให้หรือว่าจะตามที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กับช่อง YouTube นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ